สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับอ่าหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าก็เป็นคลิปที่สองนะครับที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้นะครับรายการแรกผมมีอะไรบ้างครับวัตถุมงคลปีหกสิบเจ็ดนะครับอ่ารุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่ารายการแรกเลยนะครับเป็นรายการที่ถือว่าสร้างน้อยเลยนะครับพี่สร้างแค่นะครับ หนึ่งพัน บานนะครับไม้แกะนะครับอ่าไม้แกะมงคลหลวงพ่อกวยครึ่งองค์นะครับมีปั๊มนะครับยันดวงแก้วสารพัดนึกครับปีหกเจ็ดนะครับอ่าซึ่งไม้แกะนะผมจะมีเป็นไม้แกะใหญ่นะครับอ่าไม้แกะใหญ่คือองค์นี้เลยนะครับไม้แกะใหญ่นะครับด้านหลังก็จะมีรันเลขกำกับด้วยครับอ่าเป็นไม้แกะขนาดบูชาตั้งโต๊ะนะครับอ่าเป็นแบบตั้งได้นะครับพี่แบบนี้เลยแล้วก็ไม้แกะรุ่นนี้จะเขียนว่ารุ่นศิษย์มีหลักปีหกเจ็ดวัดโคสิตารามนะครับมีรันเลขกำกับด้วยครับพี่สร้างแค่ หนึ่งพัน บานรันเลขหกห้าสี่ องค์นี้เลขสวยเลยครับอ่าเลขหกห้าสี่เลขมงคลเลยนะครับไม้แกะนะครับรุ่นนี้นะสร้างน้อยแล้วก็นะครับอ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่น่าบูชาเลยนะครับอ่าไม้แกะนะครับอ่าไม้แกะผมเปิดให้นะครับอ่าผมเปิดให้องค์ละนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับไม้แกะใหญ่นะครับไม้แกะใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเลขสวยนะหกห้าสี่นะครับเลขเรียงต่อกันเลยนะครับรายการต่อมาเลยนะครับอ่าไม้แกะเล็กนะครับอ่าไม้แกะเล็กนะครับอ่าไม้แกะเล็กนะครับอ่าแบบนี้เลยนะครับด้านหลังมีเลขเหมือนกันครับเป็นขนาดตั้งได้แขวนได้เหมือนกันครับพี่ไม้แกะเล็กนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่าไม้แกะเล็กด้านหลังมีรันเลขกำกับ นะครับองค์นี้เลขสามศูนย์ห้ารุ่นสิทธิ์มีหลักปีหกเจ็ดนะครับอ่าไม้แกะเล็กผมเปิดให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับไม้แกะเล็กนะถือว่านะครับสร้างน้อยนะครับอ่าไม้แกะนะทุกปีทุกปีนะครับอ่าก็ ไม่เกินนะครับอ่าข้าม สองถึงสาม วันก็หมดจากวัดเลยนะครับรุ่นนี้นะเพราะว่าสร้างแค่หลักพันองค์รายการต่อมาเลยนะครับพี่ผมมีรูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อกวยตั้งหน้ารถปีหกสิบเจ็ดนะครับอ่าฉากหลวงพ่อนะครับอ่ากำลังนะครับนั่งอธิษฐานนะครับอ่าหลวงพ่อนั่งจับเข่าอธิษฐานจิตอยู่นะครับอ่าเป็นรูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับอ่าบูชาแคล้วคลาดปลอดภัยดีครับปีหกเจ็ดนะครับพี่รูปหล่อปีหกเจ็ดตั้งหน้ารถเปิดให้นะครับอ่าเปิดให้องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่อ่าเปิดให้องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมมียอดทั้งหมดสามองค์นะครับรูปหล่อตั้งหน้ารถนะอ่าทุกปีก็นะครับนานๆปีไปก็จะหายากเลยนะครับรูปหล่อตั้งหน้ารถนะครับต่อมานะครับอ่าต่อมาเลยนะผมจะมีเป็นรูปหล่อขนาดบูชาเลยครับรูปหล่อห้านิ้วหลวงพ่อกวยครับอ่ารูปหล่อห้านิ้วหลวงพ่อกวยครับอ่าองค์นี้นะครับอ่าเป็นองค์บูชาขนาดใหญ่เลยนะพี่อ่าองค์บูชาขนาดใหญ่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องแล้วกันนะพี่เพราะว่านะครับรูปหล่อองศาก็จะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ขออนุญาตปรับมุมกล้องแล้วกันนะครับพี่ รูปหล่อบูชานะครับอ่ารูปหล่อบูชาองค์นี้นะครับอ่ารูปหล่อบูชาองค์นี้นะอ่าถือว่านะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยนะครับอ่ารูปหล่อห้านิ้วนะสวยเลยนะครับใต้ฐานนะครับอ่าก็จะมีอุดนะครับแผ่นยันนะครับอ่าแผ่นยันปีหกเจ็ดนะครับอุดมวลสารนะครับแล้วก็มีอุดเม็ดพลอยเสกแบบนี้เลยนะครับอ่าห้านิ้วนะครับอ่ารูปหล่อห้านิ้วบูชานะครับอ่ารูปหล่อห้านิ้วนะครับอ่าองค์นี้นะครับพี่ผมเปิดให้ในราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับส่งฟรีนะครับ อี เอ็ม เอส พัสดุกล่องใหญ่ให้นะครับรับประกันนะครับอ่าแตกอ่ารับประกันแตกคืนนะครับผมอ่ารับประกันแตกคืนนะครับอ่าก็ ก่อนที่จะถึงวัตถุอ่าก่อนวัตถุมงคลจะถึงนะครับพี่ๆนะก็อย่าลืมอัดคลิปนะครับอ่าอัดคลิปเพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับพี่รายการต่อมาเลยนะครับรายการต่อมาเลยนะครับอ่าผมจะมีเป็นชุดนะครับอ่าไม้แกะนะครับอ่าเป็นไม้มงคลแกะครับพี่ไม้มงคลอ่าเป็นเสือนะครับอ่าเป็นเสือนะครับแบบนี้เลยนะครับไม้แกะนะครับอ่าเสือไม้พยุงนะครับอ่าเป็นไม้พยุงครับพยุงชีวิตนะครับอ่านำพาชีวิตนะครับอ่าพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับไม้พยุงนะสวยเลยนะครับไม้แกะพยุงครับอ่าเป็นเสือแกะพยุงแบบนี้เลยนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับอ่าปีหกเจ็ดนะครับรุ่นนี้นะสวยเลยครับเสือนะครับอ่าผมเปิดให้นะครับตัวละสี่ร้อยบาทนะครับพี่เสือตัวละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับสวยเลยนะครับอ่าต่อมานะครับอ่าเสือไปแล้วครับมีตัวเล็กด้วยนะเสือมีตัวเล็กด้วยครับตรงนี้ตัวเล็กเลยนะครับ รายการต่อมาครับอ่าผมมีรูปถ่ายยอดนิยมของปีหกเจ็ดครับพี่ รูปถ่ายฉากยอดนิยมของปีหกเจ็ดนะครับอ่าเป็นฉากนี้เลยนะครับฉากหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับอ่ายันคู่ปีหกเจ็ดนะครับอ่ายันคู่หลังตะกรุดสามกษัตริย์ย้อนยุคปีหนึ่งสองปีหนึ่งห้าและปีสองหนึ่งนะครับอ่าตะกรุดเงินทองนาคนะครับสวยเลยนะครับรูปฉากนี้ถือว่าเป็นรูปนิยมเลยนะครับอ่ารูปนิยมเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยฉากสียันคู่นะครับหลังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับอ่ารูปฉากนี้นะครับเป็นการย้อนยุคครั้งแรกที่ออกตรงโดยวัดโคสิตารามเลยนะครับผมเปิดให้บานละหกร้อยบาทเท่านั้นครับอ่าณตอนนี้ผมเหลือยอดสามบานสุดท้ายครับพี่อ่าสวยเลยนะครับบานละหกร้อยบาทเท่านั้นครับรูปยอดนิยมนะครับปีหกเจ็ดนะยันคู่สามกษัตริย์นะครับเป็นการย้อนยุคนะครับครั้งแรกที่มีการย้อนยุคนะ รายการต่อมาเลยนะครับผมมีมอนะครับพี่มีมอนะครับอ่าเป็น มอนะครับอ่าด้ามห้านิ้วนะครับมอไม้นะพี่อ่ะมอนะครับอ่าเป็นด้ามห้านิ้วแบบนี้เลยนะครับ อ่าสวยเลยนะครับ อ่าก็เป็นเลเซอร์หน้าเกี้ยวนะครับอ่าเลเซอร์หน้าเกี้ยวนะอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะพี่ เพิ่งได้มาเลยนะครับ ห้านิ้วปีหกเจ็ดนะครับอ่าห้านิ้วปีหกเจ็ดนะครับพี่พี่ มห้านิ้วปีหกเจ็ดสวยเลยนะครับอ่าแกะมาจากไม้มงคลนะครับอ่าสวยเลยนะครับมห้านิ้วนะครับอ่า มห้านิ้วนะครับอ่าสวยเลยนะพี่ผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ามีเลเซอร์หน้าเกี้ยวนะครับอ่าเขียนรุ่นนะครับอ่าปีหกเจ็ดนะครับแล้วก็มีอุดมวลสารเก่าหลวงพ่อกวยอยู่ใต้ฝักมีดนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับมห้านิ้วนะครับผมเปิดให้ในราคาครับเล่มละ สองพัน บาทเท่านั้นครับพี่เล่มละ สองพัน บาทเท่านั้นครับอ่าสวยเลยนะครับ มอไม้นะผมมีทั้งหมดสามเล่มเท่านั้นครับพี่มีทั้งหมดสามเล่มเท่านั้นครับอ่าสวยเลยนะครับ มอไม้นะครับอ่าทางด้านมหาอำนาจดีนะครับโชคลาภนะครับอ่าโชคลาภค้าขายหนุนดวงดีนะครับ สวยเลยนะครับกันคุณไสยมนต์ดำก็ดีนะครับรายการต่อมาเลยนะครับอ่ารายการต่อมานะผมมีนะครับ อ่าเป็นชุดลุ้นนะครับอ่าองค์นี้จะเป็นชุดลุ้นนะครับอ่าเป็นเหรียญเม็ดกระดุมเนื้อเงินนะครับอ่าผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันผมมีทั้งหมดสองลุ้นนะผมจะเปิดเป็นตัวอย่างให้ละกันนะพี่เพราะว่าถ้าไม่เปิดเป็นตัวอย่างก็จะไม่เห็นพร้อมกันนะครับอ่าเป็น เหรียญเม็ดกระดุมเนื้อเงินนะพี่อ่ะเป็นรุ่นแรกที่เป็นเนื้อเงินเลยนะครับอ่าเม็ดกระดุมเงินนะครับอ่าก็เปิดลุ้นมาเลขอะไรครับเดี๋ยวเรามาส่องพร้อมกันนะเขามีรันเลขด้วยครับพี่ เขามีรันเลขกำกับด้วยนะอ่าลุ้นเดิมวัดเลยนะครับองค์นี้ผมจะลุ้นได้เลขอะไรครับพี่อ่ามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ อ่ามาลุ้นพร้อมกันเลยครับพี่ อ่าสวยเลยนะพี่เป็นเนื้อเงินรุ่นแรกนะครับอ่าก็เด็กคล้องได้ผู้หญิงคล้องดีครับเลี่ยมเงินเลี่ยมทองสวยนะพี่อ่าเหรียญเม็ดกระดุมหลังยันเถาะนะครับพี่หลังยันเถาะนะครับอ่าสวยเลยนะครับ อ่า องค์นี้เลข สี่สี่หนึ่งเจ็ด นะครับอ่าเลข สี่สี่หนึ่งเจ็ด สวยเลยนะครับอ่าเปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่เปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับสวยนะเนื้อเงินครับพี่เนื้อเงินแท้เลยนะครับอ่าเป็นเม็ดกระดุมเนื้อเงินรุ่นแรกที่มีการย้อนยุคและที่มีการจัดสร้างนะครับ สวยเลยครับเม็ดกระดุมหลวงพ่อกวยนะผมมียอดลุ้นอยู่หนึ่งลุ้นนะครับพี่ที่ปิดท่านแรกนะครับอ่าก็จะได้ยอดลุ้นไปในราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับสวยเลยนะครับเปิดให้เหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นครับอ่าสวยเลยนะครับ รุ่นแรกเลยนะพี่อ่ะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับต่อมาผมมีเหรียญนะโมตาบอดนะครับรุ่นนี้ก็มีการย้อนยุคน้อยนะพี่ ย้อนยุครุ่นแรกปีสี่แปดนะครับอ่าย้อนยุครุ่นแรกปีสี่แปด แล้วก็ข้ามมาปีหกสามแล้วก็ข้ามมาปีหกเจ็ดเลยนะครับ สวยเลยครับเหรียญนะโมตาบอดเนื้อทองแดงรมดำนะครับอ่าเป็นเหรียญที่นะครับถือว่าย้อนยุคนะครับใช้แทนปีหนึ่งห้าได้นะครับอ่าใช้แทนปีหนึ่งห้าที่ทันตัวหลวงปู่ได้นะครับอ่ามีเนื้อชนวนเก่าด้วยครับปีหกเจ็ดนะครับอ่าเหรียญนะโมตาบอดนะครับพี่อ่ะณตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะครับสวยเลยนะครับเหรียญนะโมตาบอดนะครับพี่เหรียญนะโมตาบอด ครับอ่าเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผมมีทั้งหมดสามเหรียญนะครับเปิดให้เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่เหรียญนโมตาบอดนะเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับรายการต่อมาเลยนะครับผมมีสีผึ้งปีหกเจ็ดนะครับสีผึ้งนะครับฝังสาริกานะครับปีหกเจ็ดนะครับพุทธคุณเกี่ยวกับทางด้านมหาอำนาจดีเจรจาค้าขายดีครับอ่าผมเปิดให้ตลับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่เปิดให้ตลับละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสีผึ้งปีหกเจ็ดนะครับต่อมาครับผมมีเหรียญนะครับอ่าเหรียญโล่หลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญโล่หลังหนุมานเชิญธงนะครับอัปลาก้าครับปีหกเจ็ดนะพี่ปีหกเจ็ดนะรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าบูชาเลยนะครับรุ่นนี้ครับองค์นี้บล็อกสายฝนสวยเลยนะพี่อ่ะองค์นี้บล็อกสายฝนสวยเลยนะครับ อ่าเหรียญโล่นะครับอ่าเหรียญโล่ครับบล็อกสายฝนนะครับอ่าตอกอักขระลือลือชื่อเสียงโด่งดังนะครับอ่าสวยเลยนะครับ อ่าเหรียญโล่หลวงพ่อกวยปีหกเจ็ดอัปปาก้าเปิดให้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่เปิดให้ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับสวยเลยนะครับพี่อ่ะสวยเลยนะครับต่อมาเป็นลมดำนะครับลมดำปีหกเจ็ดหลังหนุมานเชิญธงนะครับสายฝนทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอ่าสายฝนทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีสายฝนนะครับอ่าด้านหน้ามีสายฝนนะครับด้านหลังก็สายฝนแบบนี้นะครับอ่าด้านหลังก็สายฝนหลังยันไตรสรณคมนะครับอ่าพุทธคุณทางด้านป้องกันภัยดีนะครับอ่าป้องกันภัยดีนะครับสวยเลยครับอ่าหลังยันไตรสรณคมครับองค์นี้นะครับอ่าผมลองเล็งกล้องมานะพี่ส่องพร้อมกันเลยนะครับองค์นี้นะครับอ่าเหมือนจะเป็นขยื่นอ่อนๆด้วยนะหลังยันนะครับเปิดให้นะครับองค์ละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่เปิดให้องค์ละหกร้อยห้าสิบบาทครับหลังยันยอดนิยมนะครับปีหกเจ็ดนะครับพี่รายการต่อมาเลยนะครับรายการต่อมาผมมีประหลัดขิกนะครับอ่ามีประหลัดขิกนะครับไม้พยุงนะพี่เป็นประหลัดขิกไม้พยุงนะครับพยุงชีวิตนะพี่พยุงชีวิตนะสวยเลยนะครับประหลัดขิกไม้พยุงนะครับอ่าสวยเลยครับเจรจาค้าขายดีนะผมมีทั้งหมด สามดอกนะครับอ่าเปิดให้ดอกละสี่ร้อยบาทครับพี่เปิดให้ดอกละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับ ฝังกิ่งด้วยนะพี่อ่ะ เหมือนจะเป็นฝังกิ่งแบบนี้เลยนะครับประหลัดขิกฝังกิ่งนะครับไม้พยุงนะถือว่านะครับการย้อนการจะสร้างนะถือว่าแทบไม่มีการจะสร้างเลยนะส่วนมากจะเป็นเขาควายครับประหลัดขิกนะครับรายการต่อมาเลยนะครับนกคุ้มนะครับกันภัยนะครับนกคุ้มกันภัยดีนะครับปีหกเจ็ดนะพี่นกคุ้มปีหกเจ็ดตอกยันดวงนะครับปีหกเจ็ดนะพุทธคุณทางด้านกันไฟกันภัยนะครับทางด้านโชคลาภค้าขายดีนะครับนกคุ้มนะครับนกคุ้มนะครับผมผมเปิดให้ตัวละนะครับพี่ผมเปิดให้ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับนกคุ้มนะครับ ต่อมาเต่านะครับเต่าเขาควายนะครับตัวใหญ่เลยนะพี่เต่าเขาควายป้องกันภัยดีนะครับทางด้านโชคลาภก็ดีนะพี่เต่าส่วนมากจะเป็น ทางด้านครับทางด้านครับเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภนะครับเกี่ยวกับทางด้านครับหนุนทรัพย์นะครับสวยเลยนะครับ เปิดให้นะครับตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับเต่านะถือว่ามีการจัดสร้างนะครับอ่า จัดสร้างน้อยนะพี่เต่ากับนกนะครับรายการต่อมานะครับรายการต่อมาผมมีใบโพแขวนหน้ารถนะครับฉากหลวงพ่อเสกวัตถุมงคลนะครับปีหกเจ็ดนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันครูนะครับหลังยันครูปีหกเจ็ดนะครับใบโพหน้ารถนะครับณสิวังพมมามะอะอุนะครับเปิดให้ใบละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับใบโพแขวนหน้ารถปีหกเจ็ดนะครับพี่ สวยเลยครับทางด้านป้องกันภัยก็ดีทางด้านโชคลาภก็ดีนะผมมีทั้งหมดสามใบเท่านั้นครับใบโพแขวนหน้ารถปีหกเจ็ดนะครับพี่ๆรายการต่อมาเลยนะครับ เหรียญกะไหลทองยอดนิยมนะครับเหรียญกะไหลทองยอดนิยมผมมีนะครับผมมีกะไหลทองนะโมตาบอดนะครับมีกะไหลทองหลังหนุมานกะไหลทองหลังยันนะครับครบชุดเลยนะพี่ครบชุดเลยนะครับกะไหลทองยอดนิยมนะเรามาดูที่หลังยันกันก่อนนะครับพี่เหรียญโล่นะครับหลังยันไตรสรณคมกะไหลทองนะแบบนี้เลยนะครับเหรียญกะไหลทองครับสวยเลยนะองค์นี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันไตรสรณคมนะครับอ่ามีลงทองไว้อยู่บริเวณด้านในยันด้วยครับอ่าบล็อกสายฝนสวยเลยนะครับอ่ารุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่าศิษย์มีหลักปีหกเจ็ด นะองค์นี้นะครับอ่าเปิดให้นะครับอ่าผมเปิดให้นะครับ อ่าถ้ารับคู่กับหนุมานนะพี่อ่ารับคู่กับหนุมานเปิดให้ สองพันห้าร้อย บาทละกันนะพี่อ่ารับคู่กับหนุมานนะครับอ่า สองพัน นะครับห้าร้อยบาทนะครับถ้าแยกองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะพี่อ่ะแยกองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสวยเลยนะครับ หลังหนุมานนะครับอ่ายอดนิยมเลยครับรุ่นนี้นะอ่า ยอดนิยมเลยนะครับอ่ากะไรทองหลังหนุมานหลังยันนะครับ คู่ละ สองพันห้าร้อย แยกองค์ละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อมาเป็นเหรียญกะไหลทองนะโมตาบอดนะครับยิงทรายด้วยนะครับกะไรทองนะโมตาบอดนะครับ ปีหกเจ็ดนะครับอ่าณตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันนะครับปีหกเจ็ดนะสวยเลยนะเหรียญนี้นะครับอ่าองค์หลวงพ่อปัดเงาครับอ่าองค์หลวงพ่อปัดเงาแบบนี้เลยนะครับ อ่าปีหกเจ็ดนะองค์นี้ผมเปิดให้ในราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับอ่าองค์ละ หนึ่งพัน บาทครับกะไรทองนะโมตาบอดนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับรายการต่อมาผมมีเหรียญเม็ดกระดุมนะครับกระดุมเงินกระดุมทองนะเป็นกระดุมเนื้ออัปราก้านะครับกับกระดุมเนื้อทองเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เม็ดกระดุมนะพี่ ก็ด้านหลังจะเป็นเหมือนเม็ดกระดุมเงินเลยนะครับผมขอเปิดเป็นคู่แล้วกันนะพี่เปิดให้คู่ละสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่คู่ละสองร้อยบาทกระดุมเงินออกวัดร้อย กระดุมนะครับกระดุมทองนะครับออกวัดห้าสิบนะครับผมเปิดบางๆเลยนะครับ คู่นี้สองร้อยบาทเท่านั้นครับผมมียอดจำกัดครับพี่เม็ดกระดุมนะครับ รายการต่อมานะครับรูปถ่ายยอดนิยมของหลวงพ่อท่านนะครับ รูปถ่ายยอดนิยมของหลวงพ่อท่านนะปีนี้จะจัดสร้างทั้งหมดสามฉาก อ่าฉากที่หนึ่งจะเป็นฉากหลวงพ่อนะครับยันคู่นะครับอ่าฉากยันคู่หลวงพ่อนะครับ อ่าแบบนี้เลยครับปีหกสามนะครับพี่ครับปีหกสามสวยเลยนะครับปีหกสามหลังยันไตรสรณคมนะครับฉากที่สองนะครับเป็นฉากครึ่งองค์นะครับอ่าครึ่งองค์หลังยันไตรสรณคมแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเป็นหลังตะวันนะครับสามฉากนะครับหลังตะวันนะครับหลังตะวันหลังยันไตรนะครับสวยเลยนะผมเปิดให้บานละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ เปิดให้บานละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับยอดนิยมเลยครับรูปฉากสีนะครับซึ่งรูปฉากสีมีการย้อนยุคปีหกสามปีหกห้าและข้ามมาหกเจ็ดเลยนะครับปีหกสาม หกห้าและข้ามมาหกเจ็ด ฉากสียอดนิยมนะครับสวยเลยครับเปิดให้บานละนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับรูปถ่ายนะครับครบชุดของปีหกเจ็ดมีทั้งหมดสามบานนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับ อ่าผมมีสร้อยกระดูกนะครับผมมีสร้อยกระดูกนะอ่าผมเหลือเส้นสุดท้ายแล้วครับอ่าเหลือเส้นสุดท้ายนะสร้อยกระดูกปีหกเจ็ดนะครับอ่าสร้อยกระดูกปีหกเจ็ดนะครับของหลวงพ่อกวยนะพี่อ่าเป็นสร้อยกระดูกนกกระจอกเทศนะครับพุทธคุณทางด้านมหาอำนาจดีนะครับพี่ อ่าสวยเลยครับสร้อยกระดูกนะอ่าพร้อมบูชาเลยนะครับซีลเดิมจากวัดนะครับผมเปิดให้นะครับอ่าสร้อยกระดูกนะเปิดให้หกร้อยบาทเท่านั้นครับสร้อยกระดูกนะพี่อ่านับปีนับปีก็จะเริ่มหายากแล้วนะครับรายการต่อมานะครับผมมีพระขันนะครับอ่าพระขันเขาควายนะพี่พระขันเขาควายนะครับเป็นพระขันเขาควายแกะมาจากเขาควายมงคลนะครับพระขันรุ่นนี้นะครับใช้แทนมีดหมอได้นะครับ ใช้แทนมีดหมอได้ครับป้องกันภัยดีนะครับป้องกันภัยดีผมเปิดให้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพระขันเขาควายนะครับเปิดให้นะครับ เปิดให้เล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพระขันเขาควายปีหกสิบเจ็ดนะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมานะครับพี่รายการต่อมานะผมมีสติกเกอร์นะครับแปะหน้ารถมอไซค์กับแปะรถยนต์นะพี่แปะมอไซค์นะครับรู้สึกว่าจะมีทั้งหมดสององค์นะครับพี่แปะมอไซค์จะเป็นแบบนี้นะครับ แปะมอไซค์กับแปะรถยนต์นะครับพี่แปะด้านในรถยนต์ครับสติกเกอร์หลวงพ่อกวยครับฉากหลวงพ่อเสกวัตถุมงคลปีหกเจ็ดนะพี่ ฉากหลวงพ่อเสกวัตถุมงคลปีหกเจ็ดนะผมเปิดให้นะครับใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับพี่ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับทุกรายการส่งฟรีให้นะครับทุกรายการนะครับรับประกันแท้สากลครับถ้าพี่สนใจนะครับวัตถุมงคลปีหกเจ็ดรุ่นศิษย์มีหลักนะครับอ่าก็นะครับผมจะขึ้นลิงก์ไลน์นะครับพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ